สวัสดีครับ สวัสดีครับวันที่ 31 ธันวาคม 2023 ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ 20 แมตช์ Boxing Day นะครับ ก็เมื่อคืนนี้ มีเตะอยู่ 5-6 คู่ และคืนนี้ก็จะมีเตะอีก 4 คู่ เป็นนัดส่งท้ายปีเก่าและต้อนรับปีใหม่ไปในตัวเลย มาสรุปผลบอลเมื่อคืนนะครับลูตันทาวน์ แพ้เชลซีไป2-3 คริสตัลพาเลซชนะเบรนท์ฟอร์ด3-1 แมนเชสเตอร์ซิตี้ เปิดบ้านชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด2-0 แอสตันวิลล่า ชนะเบอร์ลี่ไป3-2 วูฟแฮมตัน ชนะเอเวอร์ตัน3-0 นอตติงแฮมฟอเรสต์ ชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด2-1 มาดูคืนนี้นะครับคืนนี้ คู่แรกนะครับ3 ทุ่มฟูลแลมเนี่ยต้อนรับการมาเยือนของอาร์เซนอลอ้าวอีกแล้วอาร์เซนอล เจอฟูลแลมแอดเชื่อว่าไม่ง่ายครับไม่ง่ายอาร์เซนอลไม่ง่ายนะครับ ที่จะเอาชนะฟูลแลมได้ในบ้านสเปอร์ต้อนรับการมาเยือนของบอร์นมัธเช่นกันคล้ายๆกันนะสเปอร์ ยากครับสเปอร์ยากบอร์นมัธเนี่ย ไปเยือนแมนยูก็ชนะแมนยูใน 3-0 แมตช์นั้นน่าจะ 4-0 เสียด้วยซ้ำไป ข้ามไปปีหน้านะครับข้ามไปปีหน้าตี 3ลิเวอร์พูลเปิดบ้าน นิวคาสเซิลต้อนรับการมาเยือนของนิวคาสเซิลเนี่ย ยูไนเต็ดนะครับตี 3คู่ดึกอีกหนึ่งคู่นะครับเวสต์แฮมต้อนรับการมาเยือนของ ไบรตันตัวนี้เนี่ย จะข้ามไปวันพรุ่งนี้เป็นวันที่3นะครับเป็นวันพุธซะแล้ว ก็เรามาดู ว่า อันดับจะเปลี่ยนแปลงหรือว่าจะคงเดิมหรือเปล่านะครับอันดับตาราง ก็เตะครบแทบจะทุกคู่เลยอะไรประมาณนี้ครับ พูดถึงลิเวอร์พูลนะครับต้อนรับการมาเยือนของนิวคาสเซิลเนี่ย แมตช์นี้เนี่ย แอดว่าไม่หนัก ค่าอัก 11-11 แมตช์นั้นโอ้โหที่ชนะ 2-1 เนี่ย เลือดตาแทบกระเด็น อ่ะมาดูตารางดีกว่าครับตารางเนี่ยลิเวอร์พูลก็ยัง อยู่ที่1นะครับแข่ง19ชนะ12เสมอ6แพ้1 42แต้ม แข่งน้อยกว่าชาวบ้านเขาด้วย1นัดแต่เดี๋ยวเย็นนี้ก็เข้ากันแล้วแหละแอสตันวิลล่านะครับ20นัดชนะ13เสมอ3แพ้4มี42แต้ม ตามมาด้วยแมนเชสเตอร์ซิตี้แข่ง19ชนะ12เสมอ4แพ้3มีอยู่40แต้มตามด้วยอาร์เซนอลนะครับ อาร์เซนอลที่จะ พบกับฟูลแลมวันนี้ แข่ง19ชนะ12เสมอ4แพ้3มีอยู่40แต้มนะครับ5นัดหลังเนี่ย ทำแต้มหล่น ตุ้มตับตุ้มตับไปพอสมควรเลยนะครับอาร์เซนอลสเปอร์นะครับแข่ง19ชนะ11เสมอ3แพ้5มีอยู่36คะแนน หากชนะก็ยังอยู่ที่เดิมนะฮะแต้มไม่ถึง ตามมาด้วยเวสต์แฮมแมนยูนะครับแมนยูเนี่ยยังอยู่ที่เดิมนะครับอยู่ลำดับเดิมนะครับไม่สามารถเอาชนะ นอตติงแฮมฟอเรสต์ได้เมื่อคืนนี้แถมแพ้อีก ก็จะเท่า31แต้มโดยแข่ง19ชนะ10เสมอ1แพ้8มีอยู่31แต้ม5แมตช์หลัง ทำแต้มหล่นตุ๊บตับตุ๊บตับเหมือนเดิม คล้ายๆกับอาร์เซนอลเลย ตามด้วยไบรตันนิวคาสเซิลนะครับที่เจอกับลิเวอร์พูลคืนนี้เชลซีชนะเมื่อคืนนี้ก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับ เลื่อนขึ้นมาอันดับหนึ่ง อยู่ที่อันดับที่10นะครับแข่ง20ชนะ8เสมอ4แพ้8มีอยู่28คะแนน มาดู3ลำดับสุดท้ายครับยังเป็นลูตันทาวน์เบอร์ลี่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับ คะแนนลดหลั่นกันลงมานะครับ15 11 9แต้มนะครับ ก็ส่งท้ายปีเก่าขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนอย่าไข้อย่าป่วยขอให้รวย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 เฮงๆนะครับ ขยันทำมาหากินแล้วก็ สู้สู้ไปด้วยกันนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ